อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูเนื้อผัดหอมใหญ่ เริ่มขั้นตอนแรกโดยการหั่นหอมใหญ่ หั่นดอกหอม หั่นพริกจินดา จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมสับลงไป ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่เนื้อค่ะ ผัดเนื้อให้สุกพอประมาณ แล้วปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำปลา พริกไทยป่น แล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นใส่ซีอิ๊วดำ แล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย เพื่อไม่ให้น้ำมันข้นเกินไปค่ะ เสร็จแล้วใส่หอมใหญ่กับดอกหอม ต่อด้วยพริกจินดา แล้วผัดต่อค่ะ ผัดพอสุกได้ที่แล้วแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เนื้อผัดหอมใหญ่ทำง่ายๆ เอาไว้ละศีลอดหรือว่าเอาไว้กินช่วงซะโฮก็ได้นะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ แถมอร่อยด้วย ลองทำตามกันดูนะคะ